เห็นถึงณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนออกแคมเปญใหม่ตามภาพนี้ที่บอกว่ามีเราไม่มีเทา มีเราหมายถึงว่ามีพรรคประชาชนจะไม่มีเทาครับ แต่หลายๆ คนก็บอกว่าที่มีเทาทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีพรรคประชาชน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่ามีเราเทารุ่งเรือง หมายความว่าเมื่อมีพรรคประชาชนที่เรียกว่ามีเรานั้นทำให้สีเทารุ่งเรืองครับ สีเทารุ่งเรืองอย่างไรบ้าง หลายๆ คนก็คงจะตอบได้นะครับ ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการไปลง MOU กับสหรัฐอเมริกา หรือว่าไปทำปฏิญญาสี่ข้อกับประเทศกัมพูชา หรือว่าฮุนมาเน็ตครับ หรือว่าเรื่องอื่นๆ ก็ตามมาครับ ทั้งเรื่องที่ภรรยาของนายกรัฐมนตรีวีด หรือว่าขู่นักข่าวสื่อมวลชนต่างๆ จะเรียกว่าอย่างนี้มีเทาก็ได้ครับ มีเทาเพราะว่ามีเรา มีเราก็คือมีพรรคประชาชน พูดง่ายๆ ก็คือเมื่อพรรคประชาชนโหวตให้นักการเมืองกลุ่มนั้น พรรคการเมืองกลุ่มนั้น มันก็เลยมีเทาขึ้นมาครับ พูดอย่างนี้ใครจะเถียงก็เถียงมาได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาแลกเปลี่ยนกันในมุมนี้อีกครั้งหนึ่งครับ